อ้าวตัวแตก อะไรเนี่ยโอ้ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงทวดป้านะอาทั้งหลายด้วยนะครับอยู่กับผมหมีสุวัสด์นะในวันนี้เราอยู่กับเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Typical Color นะครับซึ่งมันเป็น map ที่แบบว่าเหมือนจะได้ต้นแบบมาจากเกม Teamfortress สอง นะครับผมเริ่มเกมมามันก็จะมีให้เลือกเป็นฝั่งสีเขียวกับฝั่งสีแดงนะทุกคนซึ่งจริงๆแล้วอะ Team Fortress มันต้องสีน้ำเงินสีฟ้าไม่ใช่เหรอวะกับสีแดงเอาเป็นว่าผมขอเลือกสีเขียวแล้วกันนะมันก็จะมีทั้งหมดเก้าสายอาชีพนะครับผมมีสุ่มหนึ่งอันนะเฮ้ย เหมือน Team Fortress เลยทุกคนก็จะเป็น Scout อันนี้ Sniper เอ่อ Demoman Soldier Heavy แต่ว่าในนี้มันเปลี่ยนชื่อนะเป็นอะไรอะ Barter อะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็น Pyro ทุกคนอันนี้ Engineer Medic Spy เฮ้ย Spy เป็นผู้หญิงว่ะปกติ Team Fortress ไม่มีผู้หญิงนะทุกคน เอาเป็นว่าผมขอเล่น Heavy แล้วกันนะรู้สึกชอบหนวดแกดิเฮ้ย โอ้โห map ยังเหมือน <laughs> วิ่งไม่ได้นะทุกคนเออ Team Fortress ก็วิ่งไม่ได้เลย เอ้า เข้ามาก็แพ้แล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยมีโหวต map เหมือน ที เอฟ ด้วยทุกคนอันนี้เท่ว่ะแต่ว่ามันเปลี่ยนหน้าตามันเปลี่ยนชื่อผมจำไม่ได้ rooftop แปลว่าหลังคาด้านบนวะ rooftop เนี่ยเพดานเฮ้ยแต่คนโหวตเยอะนะแสดงว่ามันน่าจะน่าจะสนุกโอเคเราอยู่เป็นฝั่งสีแดงนะทุกคนอันนี้มันสุ่มมาให้นะผมขอเป็น Heavy เหมือนเดิมแล้วกันนี่ King of the Hill อ๋อยึดจุดตรงกลางเออเออใครเคยเล่น Team Fortress นะทุกคนดูดิมีหมัดด้วยแต่มันเหลี่ยม <laughs> โอ้แต่ Heavy วิ่งวิ่งไวเปล่าวะ เอ้ยก็ไวกว่าตัวอื่นเยอะเลยนะไหนว่าฝั่งสีนี่เขียวอะ
สีฟ้าไม่ได้สีเขียว
นู่นนู่นใช่ไหมเฮ้ย sentry อ๋อนั่น sentry ทุกคนป้อมปืนป้อมปืนนะครับมันจะมีป้อมปืนอยู่ Engineer นี่ Scout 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 อืมตาย อุ้ยเยอะเยอะตายหนึ่งตัวเฮ้ยนี่ก็เป็น Heavy ว่ะทุกคนมันมี skin ด้วยเหรอเนี่ยตายตาย อ่าหลังหลังเข้าหลังเข้าเพื่อนตายแล้วตายแล้วทุกคนเราต้องยึดจุดตรงกลางให้ได้สามนาทีนะทุกคนจากเวลาด้านบนนะครับเหมือน Team Fortress เลยเนาะมันจะมียึดจุดตรงกลางแบบนี้ใครหมดสามนาทีก่อนชนะเอ้ย Spy แย่ว่ะ Pyro แล้วกันนะปืนไฟ อย่างจับ เฮ้ยถังแก๊สเอาถังแก๊สฟาด <laughs> ในเกมนั้นเป็นขวานไม่ใช่เหรอวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อ๋อเพื่อนเรา มันปัดเป่าได้นี่โคตรเท่เฮ้ย spy ไม่ใช่ ดูดูโอ้โห โดนเผาตาย เฮ้ <laughs> ย Engineer เหรอ Engineer Engineer ทุกคนเผาป้อมปืนก่อนป้อมปืนพังแล้วไปเราไปบุกกัน นู่นนู่นเพื่อนเราเอาอยู่ โอ้ยอ๋อเลือดเหลือเก้าจะตายแล้ว เก็บเลือด เกมนี้มัน รีไม่ได้เผาเลยเผาหลังเนี่ยแหละ ตาย สวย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 เรารอเลือดเกิดก่อนนะทุกคน ไหนวะ เฮ้ยไม่เกิดอ่ะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันมาโอเคได้แล้วทุกคน เราแอบอยู่นี่นะผมแอบอยู่นี่ก่อนรอมันมากันนะครับ
A few moments later.
มีตัวบนหัวตัวหนึ่ง มีตัวบนหัว โอ้ย spy spy เพื่อนเราจัดการแล้ว มายังวะ เฮ้ยติดเอาติดโอ้โหติดโอ้ตายเอาดูตายสิโอ้โหชาโดเอ้ยไปทุกคนลุย นี่เป็นไม้เบสบอลเฮ้ยโคตรเท่เฮ้ยเขาทำดีเนี่ยทุกคนผมชอบภาพมากเลยอะง่ายๆดิ ดูไม่น่าโห Demoman มันวางระเบิดอะ มันมีตัววางระเบิดอะ เราเข้าไปเราโดนระเบิดตายนะเนี่ยอุ้ยตัวแตก โอ้โหเอาลูกซองร้อยเมตรทุกคน โอ้ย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 โอ้ถอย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 เจ็บหลังเข้า หรือเพื่อนเราวะ น่าจะเพื่อนเรานะทุกคนตะกี้นี้ อ๋อเพื่อนเรานะครับผมมันมี มันมีรูปแบบว่าแปลงร่างอยู่ข้างบนหัวใช่ไหม อ๋อใช่ใช่ใช่เพื่อนเราทุกคนใช่ใช่ใช่ อุ้ยป้อมปืนอุ้ยป้อมปืนโอ้ยโอ้ป้อมปืนสองโอ้โหสองป้อม let's go ป้อมปืนพังแล้วทุกคนเรารีบยึดจุดก่อน ยึด point ยึด point ด้านล่างนะทุกคนถ้าเกิดหลอดเต็มจะเป็นของเรานะครับผมเราอีกห้าสิบเอ็ดวิเองมันอีกสองนาทีนุ่นโอ้ย ข้างหลังเข้า โอ้ยเจ็บเจ็บ แป๊บหนึ่งนะโอ้ย จะตะจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมโอ้ยเลือดเหลือห้าโอ้ยเก็บเลือดทานครับเฮ้ย ตายใครจะยิงหมีสุวัสด์ได้มาพี่เคยเล่นเกมนี้มาประมาณเจ็ดร้อยชั่วโมงได้ เก็บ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 เอ้าไอ้นั่นแย่งโอ้โหเพื่อน ไอ้บ้าเอ้ยสีเขียวได้ไปอีกแล้ว อืมตายไหมไม่ตายวะ เก็บเลือดก่อนทุกคนมันมีเลือดแถวนี้นี่ไงเลือด นี่ตายตายโดนดักโดนดัก <laughs> โดนแย่งเลือดเฮ้ยอะไรวะตายโอ้โหเกิดต่อหน้าอย่างนี้สวยดีครับอีกสิบเก้าวิเราชนะครับทุกคนอีกสิบเก้าวิเราชนะเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยจะตายจะตายจะตายโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เก็บเลือดเมื่อกี้ใครยิงเราทุกคน โอ้ชนะชนะอืมตามตาม โดนติดคิริอื้อหน้ากระเด็นหน้าสั่น ชนะทุกคนเออผมลืมผมเล่นตั้งนานผมลืมเปิดเสียงเกมโอเคก่อนจะไปเล่นกันต่อนะครับผมมีเรื่องน่าสนใจให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนะครับคือไอ้บ้านผมจะขายกล่องสุ่มใช่ไหมทุกคนคือเป็นอย่างเงี้ยแบบเปิดออกมาก็จะมีสุ่มไอ้พวกตัวละคร Star Wars มิกกี้เมาส์ตัวแบบตัวนุ่มนิ่มอะไรทั้งหลายทุกคนใครสนใจก็กดที่ลิงก์ข้างล่างนะครับผมและลองเลื่อนดูที่หน้าเฟซได้นะครับว่าสนใจตัวไหนนะก็ลองทักแชทมาถามได้เลยนะครับเราลองเล่นเป็นเอ่อ spy เหรอ spy ยากกว่าวะอ่ะ spy มาเท่ๆเลยเป็นตัวผู้หญิงนี่ไงแปลงร่างเป็น ไฮโลแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรมันรู้ได้ไงวะ ตาย มันรู้ได้ไงวะทุกคนเฮ้ยป้อมไอ้นี่นี่ นี่แฮกแฮกแฮกเราแฮกได้ ยิงยิงพัง พังครับ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อน เฮ้ยใครตามมาแปลงร่างหลบล่องหน
เราไปเข้าหลังมันก่อนนะทุกคน
ตุยหลังตุยหลัง ไปไปตามหลังมันเฮ้ยป้อมปืนอยู่ข้างบนทุกคนเดี๋ยวผมไปพังก่อนนะ เฮ้ยโอ้ยไม่ไหวว่ะยังงงอยู่เลยว่ามันจะแทงหลังตอนไหนอะทุกคนเราลองเป็น soldier ดีกว่ามัน rocket jump ได้ไหมเหมือนในเกมอะ เฮ้ยได้โคตรเท่ <laughs> ยังเท่เนี่ย เฮ้ยอันนี้เท่จริงใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมใครที่ชอบเกมนี้หรือ Roblox นะทุกคนลงไปกดข้างล่างกันหน่อยนะทุกคนเฮ้ยมาแล้ว ตายหนึ่งตัว ตายไหม ตายไหม นิวดูดูดู นี่นี่ตายไหมตายไหมเอาดิเพื่อน สวยโอ้โหโคตรโหด รอดได้ไงวะเนี่ยสองต่อหนึ่งอะ ดีนะมีเพื่อนมาช่วยไม่ไม่รอดแล้วเฮ้ย อ๋อเพื่อนเราโถเกือบแล้ว โถโถโถ เราไปเอาเลือดตรงไหนเนี่ยทุกคน เจอแต่กระสุนกลัวตกตายมากเลยนี่เจอแล้วทุกคน โอเคได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาหน่อยนึงอ๋อมันจะมีเลือดข้างล่าง map ด้วยทุกคนโคตรเท่ นี่ spy แน่นอนรู้นั่นไง spy จริงด้วย ผมรู้ผมรู้ ผมเล่นเกมนี้มาหมดแล้วอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนจ๊ะ ผมเล่นเกมนี้มาเยอะ นี่ไง ตายหนึ่ง โอ้ยตายโอ้โดนตัวเองด้วยตอนนี้มันยึดจุดตรงกลางนะทุกคนเวลาเท่ากันเลยนะด้านบนเนี่ยเฮ้ยมันยึดไม่มันยึดไม่ผ่านเพื่อนเราป้องกันได้ครับเสียงอะไรวะ นี่ rocket jump ขึ้นข้างบนโอ้ยยิงโดนตัวเองอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ยนึกว่าจะเก่งจริงเฮ้ยแต่เพื่อนเราเก็บให้แล้วทุกคนเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยผมเห็น spy ใช่ไหม โอ้ย โอ้โหเกือบแล้ว อ๋อเพื่อนเราโถผม นี่ไง โอ้ย โอ้ตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ย ตายไหมโอ้ยเลือดติดติดเลือดติดเลือดออก โอ้ยโดนไฟเผาโอ้ยเราขึ้นไปอยู่ข้างบนดีกว่าทุกคนไม่ไหวปะ มีใครมาข้างหลังไหมไม่มีนะโอเค เราดักข้างบนดีกว่าทุกคนนู่นๆมีตัวหนึ่งมาเดี๋ยวมันออกมาตรงนี้ เอ้ยอ่า เฮ้ยมันยึดทุกคน overtime อยู่ ต้องรีบไปขัดมันได้ไหมได้ไหม มันยึดอยู่มันยึดอยู่ ได้ได้เพื่อนเราจัดการเลยครับโอเค easy ชนะอ้าว ฟาดฟาดฟาดอะไร <laughs> เฮ้ยผมได้หมวกด้วยว่ะเกมนี้แต่งตัวได้ inventory นี่ไง เฮ้ย ยังจ้าป่ะ ใช่ไหม เอ้ยโคตรเท่ทุกคน เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมนี้ไม่ธรรมดา เฮ้ยเกมนี้เจ๋งอ่ะมันแต่งตัวอะไรได้หมดเลยอ่ะอันนี้เราอยู่สีเขียวนะทุกคนผมลองเล่นเป็นตัวอะไรดีที่ยังไม่เคยเล่น sniper ดีไหม ยิงแม่นซะด้วยเรามายิงเป็นจับกวางโห map ใหญ่เนี่ยสวยด้วยเนี่ย โอ้โหถือไอ้นี่ เอ็ม เอ ซี ปืนอะไรวะผมไม่แน่ใจแต่คุ้นคุ้นหน้าอยู่โอ้โหยากกันเนี่ยมันเดินไวเหมือนกันเนาะ เราสีเขียวนะทุกคนเราต้องยิงสีไอ้พวกสีแดงนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไงโดน ปืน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 ยิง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  โอ้ยโอ้โหเล่นโคตรยากเลยอ่ะมันกระโดดมายิงเลยอ่ะ เอายิงแม่นซะด้วยเรามายิงไปจับกวางเอา heavy ดีกว่ายังเล่นไม่หนำใจเลยโดนแทงหลังโดนอะไรมั่งก็ไม่รู้ นี่ spy ตายโอ้โห ไปไปไปนะทุกคนเรารีบไปยึดจุดตรงกลางก่อนนะเพื่อนเราไม่ได้ยึดสักคนเลย เฮ้ยมีตัวอะไรเก็บเลือดเมื่อกี้นี้ มี spy มี spy ทุกคน
Please help.
เฮ้ย sniper sniper นี่ spy ฉันรู้ แกอย่ามาตุยหลังฉันกับเพื่อนฉันมาแล้วมาแล้ว Soldier Soldier ตายไหมตายไหมโดน โดนโดน โอ้อึดมากโอ้อึดมากไม่ตายเลยอ่ะเฮ้ย spy ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนเก็บเลือดก่อน แล้วดักมุมนี้ดีกว่าทุกคนนี่ผมดักมุมนี้เลยนะ มันเข้ามามันโดนผมยิงแน่ อะไรอะไรยิง ตาย spy เหรอครับ เฮ้ยเอาเลือดก่อนเอาเลือด เอ้ยโอ้โหได้ได้ได้นึกว่าเพื่อนแย่งอืมโดนทีละหกวะอืมโดนโดนกระเด็นเผาเลยเพื่อนสวยโอเคเพื่อนเราอันนั้นน่ะ นี่ใช่ปะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นี่นี่โดนโดนตายกลางอากาศครับ ฮะฮะอะไรอะไร อย่าระแวงอยู่ ระแวงระแวงระแวงไม่ได้กลัวโดนเข้าหลัง
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
เราเก็บเลือดก่อนนะทุกคนจริงๆ Heavy มันต้องมีแซนด์วิชใช่ไหมแต่ว่าอันนี้น่าจะยังแบบ beta นะผมเห็นเขาบอกว่ามันแบบตัวทดลองไง ซึ่งตัวทดลองดีมากนะนี่เกมผมว่าแบบนี้ดีมากนะทุกคนเรากดเรียก medic ได้ใช่ไหมกด E นี่ไง เฮ้ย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 โดนยิงโอ้ย โอ้ยมุมเราไม่ดีมุมเราไม่ดีเราปืนยิง ข้างล่างทุกคนเดี๋ยวเรารอดักมันเข้ามานะ โอเคมันเห็นแล้วแหละไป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 กัน อ้ายอย่าโดนตุยหลังอีกแล้วเป็นอะไรกับเข้าหลังนักหนาวะให้เกมแนวนี้ อ๋อผิดทาง <laughs> ลืมแหมไม่ได้เล่นนานเพิ่งเคยเล่นแบบนี้ไหมล่ะไม่รู้อ้าวตัวแตก อะไรเนี่ยโอ้ โอ้ไม่ไหวแล้วเป็นไพโลเลย โคตรน่ารำคาญเลยคุณเอาถังแก๊สฟาดเลยถังไอ้นี่ถังดับเพลิง มันเข้าหลังกิ่งว่ะเนี่ย เฮ้ยเผา อยู่ไหนล่ะ เฮ้ย ตายยังโอเคตายแล้วทุกคนเราระวังหลังก่อน อุ้ยอุ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บมากเจ็บมากครับ หนีก่อนหนีก่อน เลือดอยู่ไหนอะเลือดจ๋าเลือด โอ้ยไม่มีเลือดเลยอะเลือดหายากมากเลยอะทุกคนแบบนี้ ต้องกลับฐานอะไม่ได้แล้ว เออผมเห็นคนโดนแทงหลังข้างบนใช่ไหม ผมได้ยินเสียงอยู่ โหตู้เติมเลือดเหมือน Team Fortress เลย <laughs> เผาหลังมันก็ทุกคน โอ้ยมันตายแล้วครับนี่โดนโดนโดนเผาไปตาย อีกตัวอีกตัวหนึ่งครับ เติมเลือด ลุยต่อลุยต่อไม่รีรอไม่รอดี อย่าประมาทอย่าประมาทนู่นนู่นนู่น ยิงหลังอัดหลังเลยหลังแตกหลังแตก เฮ้ยหมามันมามันมา โดนตาย เฮ้ยเราได้เปรียบทุกคนตอนนี้เพื่อนเราเยอะมากเลยนะมันขึ้นมาแล้วเผาเผาตายตัวหนึ่ง อีกตัวอีกตัวเผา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 ทันมาตายครับผม ยังโหด ตัวนี้พี่เซียนระดับเม็ดส้ม <laughs> เราเป่าได้ผมเป่า เป่าได้ครับผมนี่เป่าได้เอาดิเอาดิยิงโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ เอ้ามันมีตัวเข้าหลังโอ้ตายแล้ว สปายแก้ว เฮ้ยเขียวชนะนี่ ไม่นะ ไม่เพื่อนเราไม่บู๊เลยอะ เราฆ่าได้เท่าไหร่ว้าฆ่าเก้าเหมือนเก่งเราอะ <laughs> ธรรมดาเหมือนกันเลย ไปทุกคนโดดออก อ๋อไม่เราเขียวนี่ว่าเออเราเขียวพวกมันสีแดงเออผมลืมผมลืมเผาเผาให้หมดเผาให้หมดเผาตายสองเลยโอ้โห อีกตัวนึงอีกตัวนึงหนีไปไหนคะจ๊ะหนีไปไหนจ๊ะหลังแตกจ้าตายไหมจ๊ะตายไหมตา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 ยหนีพี่ไม่พ้นจะชนะแล้วทุกคนนิดเดียวนิดเดียวชนะแล้ว สวยชนะผมหญิงหนีไปไหนจ๊ะ หนีไปไหนจ๊ะ ไหนไหนไหน ไหนไปไหนจ๊ะ หมดแล้วตายหมดยังหมดแล้วทุกคน <laughs> เฮ้ยสนุกดีนะทุกคนสนุกสนุกดีสนุกดีโอเคครับทุกคนสำหรับ map Typical Color ในเกม Roblox นะครับผมทุกคนคิดเห็นกันยังไงบ้างครับผมผมว่ามันค่อนข้างที่จะสนุกมากเลยนะคล้ายๆ Team Fortress คือใครคอมไม่แรงก็มาเล่นใน Roblox ได้นะสำหรับผมเนี่ยแต่จริงๆ Team Fortress มันก็เกมฟรีนะทุกคนก็สามารถเข้ามาเล่นใน Roblox ได้นะอยากเจออะไรแปลกๆอ่ะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องหมีสุวัสด์กันหน่อยนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปหน้าหรือว่าเกมหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมนะครับผมเจอกันนะผม bye